ให้ไทยทั้งไทยโชคดีตลอดปีนี้เป็นปีของไทย ให้ไทยทั้งไทยโชคดีตลอดปีนี้และปีต่อไป ให้การค้ามีกำไร ให้ความรักมีเรื่อยไป ให้ชิงแชมป์ไม่มีพ่าย นางงามสวยเกินใครใคร ให้ดีสมใจทั้งปีใหม่เอ่ย สวัสดีปีดีดี
ฝากถ่ายหน่อยครับ
สวัสดีปีใหม่ สวัสดีให้ดีสมใจ สวัสดีให้ดีจริงๆสวัสดีปีดีดีสวัสดีปีใหม่ สวัสดีให้ดีสมใจ สวัสดีให้ดีจริงๆ
สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน สวัสดีปีใหม่ครับพี่ๆทุกคนครับ
ปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่ครับ
หนาวอ่ะ หนาวมากเลย พรุ่งนี้อย่าลืมไปนะ
อะไรเหรอ
ไปที่ซีคอนสแควร์
ทำอะไรอ่ะ
ไปโชว์ตัว
โชว์หน้าไหมอ่ะ โชว์แต่ตัวเหรอ
โชว์ทั้งหน้าเลย โชว์หน้าโชว์ตาขายหน้าขายตาหมด
ขายออก
งานวิสักนะคะ ไม่ใช่ เพลงใครวะ
ถ่ายรูปหมู่ไหมถ่ายจากบนเวที
โทรศัพท์
ไปนานแล้วเวลาของเรา แต่จากวันนั้นหัวใจฉันยังไม่เคย
โอ้สวย
ว่างเปล่า ยังคงมีเธอใน ใจ ถึงแม้ตัวไกลจากกัน ไม่เคยมีวันไหน ที่ฉัน ลืมได้ บ่อยๆที่คิดถึงเธอเหลือเกิน
นึกว่าไปเกาหลีแล้ว อากาศเหมือนกันใช่ไหม
สวยค่ะ